สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น สี่ เด่นรอง แปด เลขชุดสามตัว เก้าสี่แปด สี่สามเจ็ด สองแปดเจ็ด เจ็ดสี่สอง ห้าแปดสอง แปดสองสาม สามแปดหนึ่ง เจ็ดสี่สาม เลขชุดสองตัว สี่แปด สี่สอง แปดสอง แปดหนึ่ง สองสาม แปดสี่ สี่สาม แปดเจ็ด หนึ่งแปด สองแปด สามเจ็ด สามสี่ ระวังเบิ้ลหาม เจ็ดสี่สี่ สี่สี่ สี่แปดแปด แปดแปด ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขเด่น แปด เข้าหลักสิบบน ชุดสองตัว แปดสอง เข้าสองตัวบน คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขชุดสองตัวบน หนึ่งเก้า สี่สี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดสอง คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขชุดสองตัวล่าง สองสาม สามสอง เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งกันยายน สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ สอง นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุดสองตัว สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า สองศูนย์ สามสี่ สามหก สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ